เช้านี้ก็อยู่กับงานตากดินเหมือนเดิมครับ ก็ layer ใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น layer ใหม่แล้ว ลง cover ไว้ทันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการตากวันแรกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ตาก ให้ ความชื้น มันได้นะครับ ถึงจะปูนะครับผม เราจะไม่ทำงานแบบ สุ่มเอานะครับ สุ่มเอาในที่นี้คือแบบไม่รู้ว่า เราตากวันหนึ่งแล้วเราจะปูอะไรประมาณนี้นะครับ ปูบดอัด ไปแล้วพอมันไม่อยู่เราก็ต้องมารื้อตากใหม่นะครับ แบบนี้ไม่เอาครับเสีย เปลืองน้ำมันนะครับ เปลืองน้ำมันรถบดรถเกรด แต่งานตากถามว่ามันเปลืองไหมมันเปลืองอยู่แล้วแหละครับ เนี่ยมันเปลืองไอ้ที่ กรีดตากนี่แหละครับ3 วัน คิดว่าจะหมด น้ำมันไปเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าแปลงนี้แปลงเดียว น้ำมันถังหนึ่งก็ได้อยู่ น่าจะได้ อยู่เลยครับ กรีดตากแล้วก็จอดเนาะมันไม่ได้ทำงานตลอดนะครับ พอกรีดเสร็จนี่ก็จอด ถ้าแดดดีก็จะพลิกนะครับ วันละรอบพอ แต่ถ้าเราทำงาน หลายๆแปลงนะครับ เราก็คำนวณไม่ได้ว่าแปลงนี้หมดน้ำมันเท่าไหร่เนาะ อันนี้2 วัน 200 ลิตร2 วันนะครับ ถ้างานไม่หนักมากครับ ถ้างาน มีงานมิกปู หนักๆก็ ตีไป300วันละ150 ลิตรนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ว่าลงงาน8 โมงเลิก5 โมงนะคือมันจะมีเลทบ้างนะครับ มีโอมีเลทก็คือ วันหนึ่งยืนพื้นก็เกือบ10 ชั่วโมงนะครับ ประหยัดอยู่นะรุ่นนี้ วันนี้มี เจ้าเกรดเดอร์แกเรียนนะครับ มาทำทาง haul road นะครับ หรือว่าทางลำเลียงวัสดุเนาะ มาเชฟหน้านะครับบดอัดยกคราว เครื่องยังนิ่มกริบนะเสียง มันก็ตระกูลใกล้ๆเคียงกันนะเนาะมันเครื่องคัมมินตัวนี้คัมมินแคทอะไรเนี่ย ตระกูลอึดถึกทนเนาะ อ๋อสงสัยจะตากแค่นี้นะครับ <laughs> อันนี้คือตากในกองนะเขาเรียกว่ากรีดตากในกองนะครับ จะไม่ได้ดึงพลิกออกด้านข้างให้เต็มแปลงนะครับ ก็คือกองโลมันอยู่แค่ไหนเราก็กรีดตาก ข้างบนกองแค่นั้นนะครับ ก็จะเหลือช่องตรงกลางนิดหนึ่งครับ ตอนบ่ายนู่นแหละถึงจะดึง แพออกหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้แพออกนะครับ วันนี้ อาจจะดึงประกบกันเข้ามาคืน พอพรุ่งนี้ก็ กรีดแล้วก็ พอกรีดตากสักพักหนึ่งก็จะได้ตีแผ่ให้เต็มแปลงนะครับ ดินความชื้นก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น ก้อนๆนะจะไม่ใช่ดินไม่ใช่ดินทรายแล้วมันจะเป็นดอกดิน คล้ายๆดินโพนหรือดินจอมปลวกแล้วนะครับ กรีดตากหัวแปลงครับ นะ ได้
ตาเจียน ตาเจียน ตาโจรมาขับรถ
โอ้ อันนี้ก็มาต่อกับช่วงพลิกตากงานดินนะครับ ช่วงก่อนจะเป็นช่วงกรีดตากครับ ในภาคบ่ายเราก็มาทำการพลิกนะครับ รถบดล้อเรียบโบแม็กครับผม อันนั้นเป็นของอีกเจ้านะครับ ทำการบดทางฮอนรถนะครับ หรือว่าทางลำเลียงวัสดุเนาะ เพิ่งดึงเสร็จนะครับ ที่ติดหล่มไป รถใหม่แกะกล่องนะครับ ได้อยู่ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละ ตรงกลางมันจะหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เรา cover เราจะยกหลังเต่าเนาะ เพื่อที่ให้น้ำมันไหลเร็วนะครับ พลิกก็ทำการพลิกตัวแห้งนะครับ ลงไปด้านล่าง ก็มันก็มิกปนๆ กันไปนั่นแหละครับ แต่ว่าตัวเปียกมันจะอยู่ด้านบนแทนนะครับ มาดูการบดเข้าไหลนะครับ ในกรณีที่ ไหลมันเป็นทรายมันไม่แน่นนะนี่โอ้ ก็คือถอยแล้วก็ เอาหัวเหยียบเอาครับ จะบดลายแนวยาวตาม ขนานนี่ ปลิ้นตกนะครับค่อยๆเหยียบไปครับอ๋อผู้มากด้วย ประสบการณ์นะครับนี่